สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่รู้แล้วนะครับผมหรือยังไม่รู้ก็คือตอนนี้นะครับผมมีตัวละครใหม่มานะครับผมซึ่งชื่ออะไรเราก็ยังไม่รู้นะครับผมก็คือมันมีชื่อของมันแหละอะไรโนโน่เนี่ยสักอย่างนะครับผมซึ่งความสามารถของมัน teleport นะครับผมและกิจกรรมตรงนี้ก็โคตรปัญญาอ่อนเลยนะครับสำหรับที่พี่บอกก็คือเล่นโคตรง่ายนะครับไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายก็ไปเล่นกันนะครับผมก็คือมีแค่6กล่องนะครับผมก็ได้ของรางวัลไปเลยเนาะโอเคเรามาเข้าเรื่องถึงตัวละครใหม่นะครับผมซึ่งไม่มีขายนะครับผมไม่มีขายในที่นี้คืออะไรนะครับผมไม่มีขายในที่นี้ความหมายก็คือ มันจะอยู่ในBooyah Pass นะครับผมซึ่งจะเป็นตัวละครที่ชื่อว่าเดี๋ยวเลื่อนหาก่อนนะตัวละครโคตรจะเยอะนะครับผม นี่เลยนะครับผม santino นะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นผู้ออกแบบแฟชั่นนะครับผมซึ่งความสามารถของเขานะครับสร้างร่างแปลงนะครับผมร่างปลอมร่างปลอมร่างแปลงอะไรก็ได้ <coughs> มีเลือด200หน่วยนะครับผมที่จะยืนนิ่งๆเป็นเวลา12วินะครับและเราสามารถกด teleport ได้สมมุติเรากดอยู่ตรงนี้วิ่งไปประมาณสักไม่เกิน60เมตรนะครับแล้วกดอีกทีบึ๊บมันจะกลับไปที่เดิมนะครับผมก็คือ santino นะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งบอกเลยโคตรดีโคตรได้โคตรโดน บอกเลยนะตัวนี้โคตรเอาเลยนะครับผมมาดูกันนะครับผมซึ่งคนที่ จะได้นะครับผมก็คือมันไม่มีขายนะครับผมเห็นไหมหรือภาคหน้าอาจจะขายนะครับซึ่งมันอยู่ในBooyah Pass นะครับผม ขั้นที่เลเวล1เลยนะครับก็ได้ทั้งชุดเลยก็รับก่อนเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับผมก็ทำการเลื่อนขั้นนะครับผมรับ santino มานะครับปลดล็อกขั้นที่ครั้งที่2นะครับผมก็ได้ santino เป็นตัวละครใหม่ล่าสุดเลยนะครับตรงนี้ก็คือต้องปลดล็อก Booyah Pass นะครับจระเข้นั่นเองครับผม part นี้ก็คือเป็นทางด้านของจระเข้นักล่านะครับผมได้มาเลยเป็นที่เรียบร้อยกับ santino นะครับผมนี่ได้มาเป็นที่เรียบร้อยได้ชุดด้วยนะครับผมก็คือปลดล็อก Booyah Pass season 2นะครับผมจระเข้นักล่าก็ได้มาเลยโอเคเดี๋ยวเรามา up level กันดีกว่านะครับผมโอ้ cooldown สูงสุดนะครับผมเลเวล6เลเวล6ก็คือ cooldown 80 วินะครับผมพี่ขอทำการ up แป๊บหนึ่งนะกับสลับร่างนะครับผมตัวนี้คือแบบโคตรโกงบอกเลยโกงยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมบอกเลยโกงจริงๆโกงแบบโคตรโกงโกงแบบโกงที่สุดนะครับผมถ้าใครไม่รู้เดี๋ยว รอดูกันนะครับกับตัว santino นะครับผมพี่ขอใส่อะไรไปดีก็ใส่นึกอะไรไม่ออกก็ใส่ carry นะครับผม ใส่ไปเรื่อยๆนะครับผมอะไรก็ได้พวกโจเซฟอะไรวิ่งเร็ว มา ใครเดียดาชาอะไรก็ได้ใส่ไปเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้เลือกเอานะครับผมมาดูกันนะครับผมมันโกงยังไงมาดูนะครับความสามารถของมันคือการสลับร่างนะครับสร้างร่างแปลงขึ้นมาร่างปลอมขึ้นมานะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม รอบนี้พี่จะเล่นให้ดูนะครับผมซึ่ง skill ของมันก็คือเป็นปุ่มกดเหมือนการ passive กดนะครับผมเหมือนโคโน่นี่แหละก็เล็งปุ๊บแล้วก็กดปุ๊บมันจะมีร่างขึ้นมาเห็นปะ เห็นไหมครับผมก็ถ้าเกิดโดนยิงร่างนั้นนะครับผมก็จะหายไปนะครับผมได้ให้เพื่อนพี่ยิงแป๊บหนึ่งนะตุ่มหายไปนะครับผมแล้วก็มีเลือด200นะครับผมประมาณนี้เลยโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับผมนี่เลยเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะครับผมนี่ เห็นไหมพี่เอาร่างมาแล้วกดปุ๊บมันจะกลับมาที่เดิมเห็นไหมเหมือนการ blink นะครับอ้าวตายห่าซะงั้นโอเคก็ถือว่าโกงนะครับผมยกตัวอย่างเนี่ยพี่เอาร่างแอบไปตรงนี้ปุ๊บแล้วเพื่อนพี่กลางโคโน่ใช่ไหมครับผมแล้วกดกลับมาที่เดิมตุ้มตุ้มตุ้มแบบนี้คือเขาหาเราไม่ทันนะครับผมมันตั้งตัวไม่ทันนะครับผม แต่สำหรับพวกที่รับมือได้ก็คืออะไรครับผมก็คือไปดักตรงเงานั่นเองนะครับผมโอเคมารอบนี้จะเอาร่างไว้ข้างบนนะครับพี่กดนึงกดแล้วนะครับร่างอยู่ข้างบนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลงไปยิงเขาข้างล่างนะครับผมนี่เลยตุ่มตุ่มตุ่มแล้วก็กดบิงวุบ เอ้าระเบิดอยู่ข้างบนอีกนี่ประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมคือโคตรโกงนะครับผมคือบิงมาข้างบนเลยนะครับผมตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับผมไม่ยิงไปนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมคร่าวๆนะครับผมก็คือ การเล่นก็คือ กด เพื่อสลับร่างไปจุดเดิมก็คือเอาร่างต้นแอบไว้ก็ได้นะครับเอ้ยร่างปลอมแอบไว้แล้วค่อยกดย้อนมานะครับผมประมาณนี้เลยนะ ก็ชิวๆเลยนะครับผมสำหรับคนที่ชอบก็จัดได้เลยนะครับผมบอกเลยโกงจริงๆอาจจะไม่ละเอียดมากนะครับผมแต่ก็รวบรัดนะครับผมถือว่าโกงจริงๆเล่นยาวกว่านี้นะครับแต่มันสนุกมากเลยสมมุติว่าแบบว่าคือเข้าไปยิงกันมุมๆแล้วเข้าไปปาระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มแล้วก็วิ่งกลับมาที่เดิมมาพันยาแล้วค่อยเข้าไปใหม่ก็ได้นะครับผมประมาณนี้เลยสำหรับ Booyah Pass ซีซั่นนี้นะครับผมก็จะมี santino อยู่เลเวล1เลยเลเวลสูงสุดสำหรับคนที่ไม่เติม900เพชรนะครับผมก็จะได้ชุดจระเข้นักล่านะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมก็ชิวๆเลยนะครับผมแถมยังมีตัวละครที่ขี้โกงมาใหม่ด้วยนะครับผมกับ santino นะครับผมโอเคเดี๋ยวรับเพชรแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วก็เอาอะไร Destiny Guardian ไปเลยนะครับผมโอ้โหถ้าพูดถึง Destiny Guardian แล้วเราต้องเข้าไปจัด Destiny Guardian สักหน่อยแล้วนะครับผมคืออัพมาเยอะแล้วนะครับผมรอบนี้ต้องได้แล้วล่ะต้องได้แล้วล่ะต้องได้แล้วล่ะไหนไหนไหนนี่นะครับผมนี่เลยกดอัพเป็นเลเวลสูงสุดไปไหมกดซื้อสัก90เพชรนี่เป็นไง ลุยกดอัพเลยนะครับผม แป๊บหนึ่งจะดูก่อน59เพชร แล้วก็เอ้ยอ๋อท่าออกก่อนนะแป๊บหนึ่งกดอัพ เพชรเหลือแค่นี้แล้วก็เอาท่าออกสักท่าหนึ่งนะครับผมนี่เราจะได้มีท่าปืน1 2 3 4 5นะครับผมประมาณนี้เลยแล้วค่อยไปอัพกันเลยนะครับผมนี่กับ Destiny Guardian นะครับผมเป็น XM8 นั่นเองกดอัพเลยนะครับผม ให้ซาวนิดนึงนะครับผมโหถือว่าสวยงามมากเลยกับ Destiny Guardian ตัวนี้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอย่าลืมไป ซื้อ Booyah Pass นะครับผมได้ santino ฟรีนะตัวละครโกงๆแบบนี้นะครับผมบอกเลยโคตรโกงนะครับผมโอเคฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเจอกันคลิปต่อไปครับผม